น้อมกราบนมัสการพ่อครูโพธิรักษ์ท่านสมณะท่านสิกขามาทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ด้วยความเคารพอย่างสูงกราบคารวะครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ปุ๋ยเย็นใจใสจะมาส่ง การบ้านอาหารมื้อเดียวค่ะ ก็หลังจากที่ ไม่ได้ส่งการบ้านอาหารมื้อเดียวก็ทำได้บางวันบางวันก็ตกเป็นสองมื้อค่ะรู้ ช่วงนี้ก็คือ เอ่อเป็นเป็นหวัดค่ะ สุขใจถ้าจะไม่เป็นหวัดทุกข์ใจถ้าจะเป็นหวัด นิโรธก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ถ้าจะเป็นหวัดค่ะก็เลยสอนกิเลสว่าเออเนี่ยนะ เราเป็นหวัดก็ดีจะได้ใช้ เอ่อเอายาเก้าเม็ดมาใช้ในการดูแลตัวเองค่ะ คุณรู้ ก็ประมาณนี้ค่ะคุณรู้ ช่วยให้สัมมาทิฏฐิด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ้าวสาธุอยากจะไม่ป่วยอยากไม่เป็นหวัดเหรอแล้วตกลงล้างกิเลสได้ยัง
ได้แล้วค่ะคุณรู้ก็ศาสตร์ของยาเก้าเม็ดมาใช้ในการดูแลตัวเองนะคะ
อืม ได้อะไรบ้าง จากการเป็นหวัดครั้งนี้เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็จากที่ เป็นเป็นหวัดใช่ไหมคะก็ กินข้าวต้มใส่เกลือค่ะกิน เอ่อสมุนไพรก็กินฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วก็พยายามเช็ด เช็ดตัว คือมันมีไข้ขึ้นก็เราก็พยายามเช็ดตัว
อืม
แล้วก็ไอเราก็ได้ เอ่อ มีลูกอม มะขามป้อมค่ะคุณลูก
อืม
ช่วงนี้มันก็จะไอไอเยอะค่ะ
แล้วทำอะไรอีก
ก็ แล้วก็ทำดีท็อก ดีท็อกนี่ก็จะทำทำประจำอยู่แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ มันก็ช่วยช่วยได้เยอะค่ะคุณลูก
อืม อืม
ก่อนที่จะเป็นไข้เนี่ย มันจะแบบปวดเมื่อย คล้ายๆกับจะเป็นโควิดหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะปวดเมื่อยมากเลยนะ <laughs> ไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายพออีกวันนึงก็เป็นไข้เลยค่ะคุณลูก ค่ะ
อืม เราเห็นข้อที่ควรแก้ไขมีอะไรบ้าง
ข้อที่ควรแก้ไขก็คือว่าศีลของเรานะคะศีลที่ตั้งไว้หนึ่งมื้อค่ะเพราะว่าบางบางวันก็ ตกสองมื้อค่ะคุณรู้ มันก็ยังยังไม่ได้ค่ะ
อืมอะไรอีก
น่าจะเป็นตัวผัสสะที่เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันมีกระทบเราก็ยังไม่คลายใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะคุณรู้ประมาณนี้ค่ะ
อืมเวลาป่วยเนี่ย สิ่งที่เราต้องได้ทบทวนสาเหตุของการป่วยของเราเนี่ย มันมีตั้งแต่อารมณ์ เวลาเรามีกิเลสแล้วเรา พิจารณาอย่างไร อาหารการกินเรากินอย่างไร กินหนึ่งมื้อสองมื้อนั่นคือลักษณะมื้อ แล้วการ การกินการปรุงเรากินอย่างไร เรากินอาหารประเภทไหน เราต้องทบทวน ย้อนไปที่ผ่านมา เราตึงไปหรือหย่อนไป เนี่ยต้องพิจารณา อิริยาบถเราต้องพิจารณาด้วยว่าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือเปล่า นะออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำหรือไม่ ฝึกลมหายใจกดจุดลมปราณเป็นประจำหรือไม่ เราก็จะต้องทบทวน เราอยากแข็งแรง เราทำเหตุแห่งความแข็งแรงหรือไม่ หรือเราทำเหตุแห่งความอ่อนแอ นี่คือศีลที่จะต้อง ทบทวน นั่นแหละ พออาหารกับอิริยาบถปั๊บ มันสิ่งที่เราทำมันสมดุลหรือเปล่า ไม่สมดุลแบบไหนล่ะ แบบร้อนเกินหรือเย็นเกิน แล้วเราควรจะปรับอย่างไร นะฮะ การอดหลับ การอดนอน นะฮะ การดื่มน้ำอาหารก็จะรวมเราเป็นอย่างไร นะฮะ การนอนเราเป็นอย่างไร เรานอนประมาณไหน พักผ่อนหลับดีหรือไม่หลับดี ไม่หลับเพราะอะไร หลับดีแล้วก็โอเค เราได้รู้องค์ประกอบ นะฮะ การทำงานทำงานหนักเกินไปไหม หรือว่าหย่อนเกินไปไม่ทำงานเลย ขี้เกียจขี้เกียจหรือหนักเกินไป มันก็ต้องพอดี องค์ประกอบเหล่านี้ เราสามารถปรับสมดุลให้เหมาะกับ เราณปัจจุบัน เราได้ปรับบ้างหรือไม่ ทั้งใจทั้งกาย นี่คือการทบทวนนะ มันจะมีเหตุของความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เราทำ ถ้าเราทำทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว และเราต้องเป็นหวัด เราก็ยินดีแล้ว เพราะว่ามันก็เป็นวิบากของเราที่เราต้องเรียนรู้ โจทย์ของหวัดและเรียนรู้วิธีการแก้ไข เพื่อจะได้เป็นองค์ความรู้ใหม่ของเรา เนี่ยทุกครั้งเวลาเจ็บป่วยขวัญจะทวน ทวนแล้วขวัญจะแก้ตรงไหน ถ้าขวัญกินอาหารไม่สมดุลขวัญก็แก้อาหาร ถ้าขวัญออกกำลังกายไม่สมดุลขวัญก็ต้องเพิ่มออกกำลังกาย ถ้ากิจกรรมการงานขวัญไม่สมดุลขวัญก็ปรับ หรือถ้ามีกิเลสคิดแล้วทุกข์คิดแล้ว ไม่ถูกศีลขวัญก็ปรับ เนี่ยทุกครั้งเวลาเราป่วยเราจะได้ทบทวนใคร่ครวญพวกนี้ แล้วแก้ไปทีละเรื่อง เวลาทบทวนใคร่ครวญมันจะเห็นข้อพร่องข้อพลาดของเราเต็มไปหมด เราจะแก้อันไหนก่อนที่เราแก้ได้ ไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะ ที่เล่ามานี้เข้าใจบ้างไหม
เข้าใจค่ะครูรู้
แล้วมีข้อพร่องข้อพลาดเยอะไหมที่เล่ามา
ก็ ช่วงก่อนหน้านี้มันก็จะไปกิน กินน้ำพริกกินอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าร่างกายมันร้อนไปร้อนเกินอะไรเงี้ยค่ะครูรู้
อืม
ค่ะ ไม่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะครูรู้
นั่นแหละ
เนี่ยค่ะ มันไม่ค่อยออกกำลังกาย มันขี้เกียจ
เออ นั่นแหละ
มันก็เลยป่วยค่ะ
เออ นั่นแหละ อย่างบางทีเนี่ย การออกกำลังกายเนี่ย ที่อาจารย์สอนมาไม่ว่าจะเป็น marching superpower กดจุดลมปราณ ฝึกลมหายใจ หรือวิธีอื่นๆก็ตามอะ ให้ ให้หมั่นทำ ปอดเราจะได้แข็งแรง ระบบเม็ดเลือดขาวเราจะได้แข็งแรง และเวลาเชื้อไวรัสมาพวกเนี้ย ถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรง เขาจะฟื้นเร็ว ถ้าเราขี้เกียจ แต่เราก็อยากได้ความแข็งแรง มันต้องมีของแลกอะ สีเลนะสุขติยันติ ศีลนำสุขมาให้ แต่ถ้าเราขี้เกียจไม่ขยันเพิ่มศีล ไม่ขยันออกกำลังกาย การขยันออกกำลังกายนั่นแหละคือการขยันเพิ่มศีล สีเลนะสุขติยันติ คุณ คุณก็ไม่ได้ปฏิบัติศีล ข้อออกกำลังกาย มันก็พร่องไง เลือดลมก็ไหลไม่สะดวก ลมปราณต่างๆ มันก็ ติดขัด ธาตุต่างๆในร่างกายมันก็ไม่สมบูรณ์ ประกอบกับทำแต่งาน ทำงานแต่งาน ประกอบกับไปกินอาหารไม่สมดุล แต่คุณก็อยากได้ความแข็งแรง แต่คุณก็ไม่ทำ สภาพร่างกายที่แข็งแรงต้องได้มาจากการลงมือทำ ไม่ใช่ได้อยากการลงมืออยากได้อย่างเดียว เข้าใจไหม <laughs>
ก็เข้าใจค่ะครูรู้ เดี๋ยวจะไปปฏิบัตินะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เห็นไหม ที่พาคุยพาทบทวนเนี่ย คือเหตุแห่งวิมุตติห้าทั้งนั้นเลย ฟังธรรม แสดงธรรม เราแสดงอะไรออกไป เราแสดงธรรมหรือแสดงทุกข์ เราใคร่ควรทบทวนมีข้อพร่องข้อพลาดตรงไหนที่เราจะเอาไปสังวรศีล ขวัญถึงถามทุกครั้งไงเวลาเกิดเหตุการณ์ เราได้อะไรจากเหตุการณ์นี้ แล้วเราจะสังวรศีลแก้ไขอย่างไร ไปทีละเรื่อง เห็นไหมนี่คือการทบทวน ทบทวนทุกข์ ทบทวนทุกข์ เพื่อหาสมุทัย สมุทัยก็มีทั้งสมุทัยที่เป็นกาย ที่เป็นรูปของร่างกายกับเหตุการณ์ สมุทัยที่เป็นจิตวิญญาณที่มันขี้เกียจ สมุทัยก็แยกเป็นรูปกับนาม เนี่ยเราจะแก้สมุทัยนี่ล่ะ ก็แก้ไปทั้งคู่